สวัสดีครับจำผมได้ไหมพูดเมื่อกี้เอง และนี่คือคุณอ้นที่เป็นตัวร่านะครับ นี่ครับจักรยานของเขา เกียร์ยี่สิบครับ ความแรงเมตรก็ยี่สิบล้านนะครับ และนี่ครับคุณช่อที่อายครับ และนี่ครับคุณ กัดที่ พูดไม่ค่อยพูดครับ และผม
พูดดี
ซึ่งนี่
อธิบายว่า
ตรงท่อนี้มีใครเคยเห็นนะครับ พ่อมีใครเคยเห็น
มีคนที่เขาเคยเห็น คนห่มผ้าสีขาว นั่งอยู่แถวนี้นะครับ ในเวลากลางคืนที่เขามาวิ่งครับ จะไปไหนครับ
นะครับ
เฮ้ย
แล้วคราวนี้คุณ
อย่ากลัว
จะเป็นตัวล่าให้เราแล้วครับ เรากลับไปจุดรถสีแดงกันก่อนครับ
ครับ ขอเชิญถ้ามีจริงก็ให้มาเล่นกับเด็กๆ อย่าทำอะไรรุนแรงนะครับ เริ่มได้ทำอ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย